สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พามาชม การติดตั้งปั๊ม อัตโนมัตินะครับ กับระบบประปา เพื่อเก็บน้ำสำรองเอาไว้ โดยวิธีการทำ บายพาส ด้วยนะครับ เรามาดูเรื่องปั๊มกันก่อนนะครับปั๊ม วิธีการติดปั๊มและก็เทคนิค ซึ่ง สำคัญมากนะครับ ถ้าท่านติดผิดแล้วก็มอ ปั๊มของท่านจะไม่ตัดนะจะทำงานอยู่ตลอดเลย นะก็คือตัวเช็ควาล์วตัวนี้นะครับ อ่าอย่างท่านเห็นตัวนี้นะครับ อ่าเช็ควาล์วตัวนี้ท่านจะต้องติด อ่าระหว่าง นี่ถังครับ ถังแล้วก็ อ่าท่านจะมีบอลวาล์วหนึ่งตัวเช็ควาล์วนะครับ แล้วก็ มอเตอร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ทางน้ำออกนะครับอ่าน้ำเข้าแล้วก็มาทางน้ำออกท่านก็จะติดบอลวาล์วไว้หนึ่งตัว ไว้สำรองเวลาเกิดอะไรขึ้นท่านได้ปิดนะครับ จากนั้นท่านจะต่อเข้าระบบ ของบ้านนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะทำระบบบายพาสไว้หมายความว่า เมื่อน้ำประปา นะครับ มีแรงดันที่ดีกว่า ระบบของประปาก็จะไหล นะครับ ตัวน้ำในถังก็จะไม่ต้องใช้ มอเตอร์ตัวนี้เราก็จะมีตัวปรับแรงดันนะครับ แล้วก็ปรับแรงดันตาม ที่เราต้องการ ถ้าเราปรับแรงดันให้อ่อนหน่อย อ่าพอน้ำประปามามันก็จะดันมา แต่ถ้าเราปรับปั๊มให้แรงเกิน อ่า มันก็จะดูดน้ำในถังมาใช้ตลอด แต่ก็จะทำให้น้ำในบ้านของท่าน <coughs> มีแรงดันที่ดีตลอด นะครับ อ่ะ อันนี้แล้วแต่ท่านจะปรับแต่ง นะครับ อันนี้แต่ของผมจะปรับให้อ่อนไว้นิดนึง เพราะว่าจังหวะที่น้ำประปามันแรงเราก็จะใช้น้ำประปาแล้วก็ไม่ต้องไปเปลืองค่าไฟ เรื่องการดูดน้ำในถังออกมาใช้ แล้วก็เก็บสำรองเอาไว้ วิธีการต่อบายพาสก็ไม่ยากครับ อันนี้ก็คือตัวนี้คือตัวเข้าบ้านนะครับในตัวเข้าบ้าน อ่า นี่คือเข้าบ้าน อ่า ตัวนี้สายเมนนะครับ สายเมน ของประปาที่เข้าบ้านนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า อ่า นะครับ อ่ะ สายเมนป่าอันนี้ตัวถังนะครับ นี่ตัวถัง นี่เป็นตัวถัง ครับผม อ่า ตัวถังของผมจะนี่ อย่างนี้ก่อนนะตัวนี้เป็น เป็นสายประปานะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นสายขึ้นถัง คือน้ำประปาที่ขึ้นในถังนะครับ เราก็จะวางไว้ตัวนึง เป็นการป้องกันเวลามีปัญหาเวลาซ่อมนะครับ นี่ก็ผมจะเดินมาสองเส้นท่านจะงงมันจะมาไกลนิดนึง นะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะดูทำยังไงต่อ นะครับ เวลาเราปั๊มมันดูด เพื่อไม่ให้น้ำมันย้อนกลับขึ้นถังนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำย้อนกลับขึ้นถังของเรา แล้วก็ ย้อนกลับเข้าไปในระบบประปา อ่ะนี่มาดูวาล์วตรงนี้ครับ วิธีการทำบายพาสนะครับอ่า นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ท่านดูสองอ่ะดูก่อนนะครับนี่มิเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นมิเตอร์ประปานะครับนี่ก็คือเส้นประปา ไหลมาแล้วก็ ติดบนวาล์วสักตัวนะครับเผื่อเวลาซ่อมนะครับ หน้าหลัง ไม่ต้องไป เสียดายนะครับอ่ะ นี่ท่านก็ดูนะครับอันนี้เราจะติดเช็ควาล์วอีกหนึ่งตัว อ่าเช็ควาล์วนะครับหรือตัวกันน้ำกลับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อประปานะครับตัวนี้เป็นท่อประปา อ่าท่อประปานะครับตัวนี้อ่ะ นี่คือท่อประปาทั้งหมดนี่คือท่อประปา ที่ต่อมาเมื่อเมื่อกี้ให้ดูอย่าง ต่อมาจากโน้นที่ถังลงเข้าท่อประปาโน้นไหลไปแล้วก็มัน พอดีผมมีมี มีก๊อกตรงนี้ก๊อกนะครับทั้งหมดก๊อกเดินหน้าบ้านก็เลยจำเป็นจะต้อง เอาน้ำประปาขึ้นจาก ขึ้นถังจากตรงนี้นะครับ อันนี้ก๊อกนี้นะครับเพื่อไม่น้ำมันย้อนกลับเข้าในระบบถังก็ มีบนวาล์วแล้วก็ติดเช็ควาล์ว นะครับและตัวนี้นี่ตัวนี้ท่านสังเกตตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือน้ำที่ขึ้น ถังนะครับ ตัวนี้คือ เส้นนี้คือน้ำที่ขึ้นถัง วิ่งไปโน่นเลยครับโน่นแล้วก็ไปขึ้น ถังของเราแล้วก็จะออกครับเพราะงั้น เราจะต้องติด เช็ควาล์วตรงนี้เพื่อไม่ เวลาปั๊มน้ำทำงานนะครับเพื่อไม่ปั๊มน้ำ เอาน้ำประปาย้อนกลับขึ้นถัง แต่ให้มันไหลเข้าไปในระบบประปา นะครับแล้วก็กัน น้ำย้อนกลับในระบบประปาด้วยนะครับตัวเช็ควาล์วตัวนี้อ่ะ สำคัญมากนะครับอ่ะ ก็เราถ้าท่านเห็นเราจะติดเช็ควาล์วทั้งหมดสองตัว ตัวนี้จะวิธีการทำบายพาสนะครับก็จะสะดวกก็จะเป็นระบบอัตโนมัติทันทีท่านไม่จำเป็นจะต้อง มาเปิดปิดวาล์วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ ทุกคนมากนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่าน สวัสดีครับ